จดหมายเหตุกรุงศรี ทุกวันนี้เราถ่ายรูปและยิ้มให้กล้องอย่างเป็นกันเอง แต่ในสมัยรัชกาลที่สาม ซึ่งกล้องถ่ายรูปเพิ่งเข้ามาในสยามใหม่ๆ คนส่วนใหญ่ไม่ยอมให้ถ่ายรูป เพราะเชื่อว่าภาพถ่ายจะดูดเอาวิญญาณไป ทำให้อายุสั้น และอาจมีเหตุให้เสียชีวิตได้ โชคดีที่มีตัวอย่างความกล้าในการยืนอยู่หน้ากล้อง เพื่อพิสูจน์ว่าความเชื่อนั้นไม่เป็นความจริงของเจ้าฟ้าจุฑามณี ที่ภายหลังคือ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติ ทัตบุญนาค และกรมขุนวรจักรธรานุภาพ ต้นสกุลปราโมท ภาพถ่ายภาพแรกๆของไทยจึงไม่ใช่แค่การบันทึกภาพตัวบุคคล แต่ยังเป็นหลักฐานแสดงความคิดที่ก้าวหน้าทันสมัยของคนรุ่นใหม่ในยุคนั้น กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย